สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาชมความมหัศจรรย์ของวัฏจักรชีวิตสัตว์ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่บทเรียนนั้น นักเรียนทราบหรือไม่ว่า สัตว์ตัวโตๆเคยเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมาก่อนได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปหาคำตอบพร้อมกัน ไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ เอ วัฏจักรชีวิตคืออะไรนะ อ๋อ วัฏจักรชีวิตคือ ขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัยคล้ายพ่อแม่ และสามารถสืบพันธุ์ได้ จนออกลูกออกหลาน เพื่อดำรงพันธุ์วนเวียนต่อไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ หรือวงจรชีวิตของสัตว์นั่นเอง แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น คุณครูจะแบ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่1 สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และกลุ่มที่2 สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปศึกษากลุ่มที่1 สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันก่อนดีกว่าค่ะ โดยสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่จะแบ่งออกเป็น2ประเภทย่อย คือแบบ3ระยะ เช่น ไก่ เต่า ตั๊กแตน และแบบ4ระยะ เช่น ผีเสื้อ กบ ยุง เราไปดูแบบ3ระยะกันก่อนดีกว่าค่ะ วัฏจักรชีวิตของเต่า ระยะที่1 ไข่ แม่เต่าจะคลานขึ้นมาบนชายหาด เพื่อขุดหลุมวางไข่ในทราย แล้วกลบไว้อย่างดี ระยะที่2 ลูกเต่า ลูกเต่าตัวน้อยจะฟักตัวออกมา และรีบวิ่งลงทะเลทันที ใช้เวลาหลายปีในการเติบโต ระยะที่3 เต่าตัวเต็มวัย เมื่อโตเต็มที่เต่าจะว่ายน้ำกลับมายังชายหาดที่เดิมที่มันเกิดเพื่อวางไข่ และเริ่มวงจรใหม่ รู้หรือไม่ แม่เต่าวางไข่เสร็จแล้วจะกลับลงทะเลทันที ทิ้งลูกๆเติบโตเองในหลุมทราย วัฏจักรชีวิตของตั๊กแตน ระยะที่1 ไข่ แม่ตั๊กแตนจะวางไข่ลงในดินหรือตามใบไม้ ไข่จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ระยะที่2 ตัวอ่อน เมื่อฟักออกมาหน้าตาเหมือนตัวเต็มวัย แต่แค่ตัวเล็กกว่าและไม่มีปีก ต้องลอกคราบเพื่อขยายขนาดตัว ระยะที่3 ตัวเต็มวัย หลังลอกคราบครั้งสุดท้าย ปีกก็จะงอกออกมาจนสมบูรณ์ พร้อมที่จะกระโดด บิน และไปวางไข่ เพื่อเริ่มวงจรใหม่ รู้หรือไม่ ตั๊กแตนลอกคราบ 5-6 ครั้งเพื่อขยายขนาดตัว ต่อไปเราไปดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบสี่ระยะกันต่อดีกว่าค่ะ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ ระยะที่ 1 ไข่ แม่ผีเสื้อวางไข่ใบเล็กๆไว้ตามใบไม้ ระยะที่ 2 หนอน เมื่อฟักออกมาจะกลายเป็นเจ้าหนอนตัวน้อย มันจะกินใบไม้อย่างเดียวจนตัวกลมอ้วน ระยะที่ 3 ดักแด้ เมื่อหนอนโตเต็มที่มันจะสร้างเปลือกแข็งมาหุ้มตัวและอยู่นิ่งๆ เพื่อแอบแปลงร่างอยู่ข้างใน ระยะที่ 4 ผีเสื้อ เปลือกดักแด้จะแตกออกและมีผีเสื้อแสนสวยบินออกมา เพื่อบินไปหาน้ำหวานและวางไข่ต่อไป รู้หรือไม่ แม่ผีเสื้อจะเลือกวางไข่บนใบไม้ที่ลูกของมันสามารถกินอาหารได้เท่านั้น วัฏจักรชีวิตของกบ ระยะที่ 1 ไข่ แม่กบจะวางไข่ในน้ำ มีลักษณะเป็นก้อนวุ้นใสๆเกาะกลุ่มกัน ระยะที่ 2 ลูกอ๊อด เมื่อฟักออกมาจะเป็นตัวยาวๆ มีหาง หายใจทางเหงือกเหมือนปลา ระยะที่ 3 ลูกกบ หรือลูกอ๊อดมีขา ร่างกายมีขาหลังและขาหน้าโผล่ออกมา ส่วนหางจะค่อยๆหดสั้นลง และเริ่มฝึกหายใจทางปอด ระยะที่ 4 กบตัวเต็มวัย หางจะหายไปหมด กบจะขึ้นมาใช้ชีวิตบนบก กระโดดไปมา และกลับลงไปวางไข่ในน้ำเพื่อเริ่มวงจรใหม่ รู้หรือไม่ กบวางไข่ครั้งละเป็นร้อยๆพันๆฟองเลยนะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้กลุ่มที่ 2 คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ซึ่งมีแค่ 2 ระยะ ไปดูกันเลยว่าครูยกตัวอย่างสัตว์อะไรบ้าง วัฏจักรชีวิตของยีราฟ ระยะที่ 1 ลูกยีราฟ เมื่อลูกยีราฟคลอดออกมา จะสามารถยืนและเดินได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงหลังจากคลอด ระยะที่ 2 ตัวเต็มวัย เมื่ออายุประมาณ 4-5 ปี จะโตเต็มที่ มีคอยาวไว้กินใบไม้ที่สูงๆ และพร้อมที่จะมีลูกเพื่อเริ่มวัฏจักรใหม่ รู้หรือไม่ ยีราฟอยู่ท้องแม่นานถึง 15 เดือน นานกว่าคนเสียอีก วัฏจักรชีวิตของวาฬ ระยะที่ 1 ลูกวาฬ ลูกวาฬจะเกิดมาตัวใหญ่มาก และต้องรีบว่ายน้ำขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำทันที กินนมแม่จนโต ระยะที่ 2 วาฬตัวเต็มวัย วาฬจะมีความยาวเท่ากับรถบัสหลายคันเลยนะ และจะเริ่มหาคู่เพื่อผสมพันธุ์ และให้กำเนิดลูกวาฬต่อไป รู้หรือไม่ วาฬใช้ปอดหายใจ ไม่ได้ใช้เหงือกเหมือนปลา คุณครูยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาให้นักเรียนได้ทราบแล้ว นักเรียนคงพอจะเข้าใจเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์แล้ว ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ คุณครูมีเกมสนุกๆเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน เกมนี้มีชื่อว่า ทายสิ สัตว์ชนิดนี้มีกี่ระยะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดข้อละ 3 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่ 1 เต่ามีวัฏจักรกี่ระยะ ใช่แล้ว 3 ระยะค่ะ นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 ผีเสื้อมีวัฏจักรกี่ระยะ ถูกต้องค่ะ 4 ระยะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 วาฬมีวัฏจักรกี่ระยะ ใช่แล้วค่ะ 2 ระยะ นักเรียนเก่งทุกคนเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ